ฉะเชิงเทราเรามีดี เรามีดีเรื่องแหล่งท่องเที่ยว เรามีดีเรื่องอาหาร เรามีดีเรื่องขององค์ความรู้ที่เป็นเลิศจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์มหาวิทยาลัยชั้นนำรับใช้สังคมของภาคตะวันออก องค์ความรู้ดีๆ ที่ผ่านหลักสูตรผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเชิงอาหารในยุคดิจิทัล ให้กับผู้ประกอบการทั่วจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยว สินค้าและบริการของผู้ประกอบการให้เป็นเลิศ
หลักสูตรผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเชิงอาหารในยุคดิจิทัลนะคะ มีวัตถุประสงค์ของคือเพื่อที่จะยกระดับผู้ประกอบการด้านอาหารในจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อรองรับการท่องเที่ยวทำอย่างไรให้ match ระหว่างอาหารกับการท่องเที่ยว ซึ่งจะไปสร้างประสบการณ์ให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยได้รับความประทับใจ แล้วก็กลายเป็น repeater กลับมาเที่ยวในจังหวัดฉะเชิงเทรามากขึ้น หลักสูตรของเราเป็นหลักสูตรระยะสั้นจำนวน 30 ชั่วโมง เรียนภาคทฤษฎีจำนวน 15 ชั่วโมง แล้วก็ปฏิบัติอีก 15 ชั่วโมง โดยปิดท้ายด้วยการออกแบบเรื่องของ fam trip แล้วทำให้ผู้ประกอบการเราเนี่ยสามารถถอดอัตลักษณ์ความสำคัญของอาหารวัตถุดิบในพื้นบ้านเราเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยม การนำ AI มาประยุกต์ใช้ได้เครื่องมือที่เผยแพร่ตัวเองไปสู่โลกภายนอกได้มากขึ้น
และจากหลักสูตรนี้ก็ได้เกิดเป็นเส้นทาง 8 ริ้ว Gastronomy Tourism Trip 2 วัน 1 คืน ที่พร้อมจะเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวในจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อให้ทุกคนได้ประทับใจ ซึ่งทริปนี้ได้รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวไว้หลากหลายมากๆ ทั้งวัดสายศรัทธาอย่างวัดโสธรวรารามวรวิหาร วัดปากน้ำจ้อโหล หรือจะสายวิถีชีวิตอย่างตลาดบ้านใหม่ ตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ด หรือจะเป็นสายสุขภาพ สายคลีนอย่างจิมมี่ฟาร์มบ้านสวนเมลอน และทริปนี้กับไฮไลท์ งานเทศกาลแสงสีเสียง สดุดีพระเจ้าตากสินมหาราช ร้อยเรียงเรื่องเล่าเมืองบางคล้า ให้เราได้ซึมซับบรรยากาศอีกด้วย นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งจากของดีๆ ที่มีในจังหวัดฉะเชิงเทราเท่านั้น อีกทั้งยังมีสถานที่และเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายจากทริปนี้ครับ
ก็มีความสุขมากครับกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและอาหาร 2 วัน 1 คืนนะครับ ส่วนใหญ่อัตลักษณ์อาหารที่นี่จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ วัสดุที่ใช้จากท้องถิ่น
จิมมี่ฟาร์ม ที่นั่นมีเกษตรเยอะ แล้วก็มีความแปลกใหม่ เพิ่งได้เคยเห็นครั้งแรก
ทริปนี้นะคะก็รู้สึกว่าดีมากเลยทำให้เราเห็นวิถีชีวิตคนฉะเชิงเทราที่มาตั้งแต่ช้านาน อาหารที่ได้มาก็จะเป็นอาหารที่มาจากแม่น้ำหรือว่าเกษตรกรรมจากในพื้นที่ในเส้นทางที่เขานำเสนอเราไปค่ะ